แกงไก่ใส่หน่อไม้ส้ม แซบๆจ้่ามื้อนี้ ตื่นตั้งแต่ตีสี่ดังไฟนึ่งข้าวค้างหม้อข้าวไว้จ้ะ ไปเตรียมเครื่องแกงกันต่อ หัวสิงไค หอมแดง กระเทียม แล้วก็พริกแห้งจ้ะ ข้าวสุกก็มาตั้งหม้อแกงต่อจ้า ไก่บ้านที่เราสับไว้ลงไปเลย เครื่องแกงที่เราตำไว้ เอาลงไปรวน รวนไปเรื่อยเรื่อยจนไก่สุก เจ็ดสิบแปดสิบเปอร์เซ็นต์พู้นล่ะจ้ะ น้ำปลาแดก ผงนัว ผงปรุงรส คนให้เข้ากัน เติมน้ำเปล่าลงไปจ้ะ ปิดฝาไว้ น้ำเดือดเราก็เอาหน่อไม้ส้มลงไปจ้ะ คนให้เข้ากันจักหน่อยแล้วก็ปิดฝาไว้อีกจ้า หน่อไม้ส้มสุกไก่สุกก็ใส่ใบบักกูด ผักอีตู่ลงไปจ้ะ ผักอีตู่ก็เบิดแล้วพี่น้อง ฝนตกคักหลายเปื่อยถิ้มเบิดจ้ะ บ่มีฮอดผักอีตู่สิใส่แกง ส่ำนี้ก็แซ่บแล้วจ้า หอมหอมหน่อไม้ส้ม แกงไก่บ้านใส่หน่อไม้ส้มจ้ะ มาซดนำกันเด้อพี่น้อง ข้าวเหนียวก็ร้อนร้อนจ้ะ ขอบคุณพี่น้องที่เข้ามาติดตามเมนูง่ายง่ายมื้อนี้จ้า